อุ้ยอุ้ยอุ้ย เฮีย กัดไม่โดน ไม่เร็วก็ขยึกขยึกขยึกอยู่เมื่อกี้อะ ปลามันตกใจเฮ้ย
ตกใจที่ไอ้ตามที่มันเกือบถึงกลับ
ตกใจ กูเห็นหน้ามันซีดอยู่อะ ว่ายตามมาหน้าซีดเซียวเชียว มันตกใจได้ไง กัดแล้วกัดแล้วกัดแล้ว โดนครับ เรียบร้อย ซัดเอ้ย เหยื่อกระเด็นครับเดี๋ยวกู้ได้ครับ เห็นเหยื่อลอยๆอยู่ครับ นี่ครับ ซัดเอ้ยตัวเล็กนะครับเรียบร้อยครับส่งสายนิดนึงครับ คราวนี้ใจเย็นครับไม่รีบ เรียบร้อยเลยครับ ไปแล้ว นี่ครับผมมัวแต่กู้เหยื่อนะครับ <laughs> มัวแต่กู้เหยื่อนาฟ้าซัดมาอีกหนึ่งนะครับซัดเอ้ยสีดำครับ ดำหางเขียวนะครับ ตัวเล็กนะครับซัดเอ้ยตัวเล็ก ผมมัวแต่กู้เหยื่อเมื่อกี้หันมาอีกทีนะฟ้าเล่นแล้วครับตามมาติดๆครับ ซัดเอ้ย
อุ้ย
เอา
ไปเลย
ไปเลย <laughs> ขนาดน้ำไม่ค่อยดียังมีกัด
เราขึ้น
กัดแล้วกัดแล้ว เรียบร้อยมีไซส์มีไซส์ <laughs> ตัวนี้มีไซส์ครับ เรียบร้อยแซดเอ้ย โอ้โหโอ้โห หลุดแล้วมึงเอ้ยจะขำ นั่นเป็นไงล่ะ เหยื่อกระเด็นไปเลย เดี๋ยวค่อยกู้เดี๋ยวค่อยกู้ เรียบร้อยมีไซส์โอ้แต่ผอมว่ะ
เออ
โอ้ถ้าไม่ผอมตัวนี้มี7 ขีดอ่ะ
เลยเกินครึ่งอ่ะ
แต่อ้วนๆตัวนี้มี7 ขีดได้
อืม สวย
ไป เรียบร้อยไปแล้ว
บอกแล้วตรงนี้น่ามีตัว
แหมบอกแล้วถ้าตรงนี้ไม่กัดจะเดินย้อนอยู่แล้วเนี่ย <laughs> กัดแล้วกัดแล้ว โอ้ยหลุด โอ้ยเฮียเมื่อกี้ กัดของน้าฟ้าครับวักติดแล้วไป เกี่ยวกิ่งไปพันกิ่งไม้ปลาหลุดไปเลยครับ เฮ้ยใส่สวยอยู่ครับเมื่อกี้ ปลาอุตส่าห์ตื้อตั้งนานนะครับน้าฟ้า หลุดไปเลยครับ
จับยาวไปเลย
ไอ้เข้าตรงกลางจะซ้ายก็ไม่ซ้ายจะขวาก็ไม่ขวา
ขอให้มีครบ
อืม
สวยโอ้โห ฟาดเลย
อันนี้ใช่ที่กับปุ้ยไหมครับ
ครับ
โอ้โห
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ผมเห็น FC ครับ
อ๋อ <laughs> ไปดูอยู่เหรอ
ครับ ก็ผมเพิ่งดูคลิปมาเสร็จเนี่ยครับ
อ๋อเหรอ
ครับ
มีปลาไหมของเนี่ยเพิ่งเคยมาครั้งแรกเนี่ย
ไม่ตรงนู้นน่ะผมเห็นตรงนู้นมันมีอยู่
ตรงสะพานนู่นเหรอ ฮะ ช่วยอะไรวะ <laughs> ผมน้ำหน้า
ผมว่าจะซื้ออยู่ก็ซื้อ
เหรอ
ครับ
ตีตี เคยลองตีสกิปหรือยัง
อย่างครับผมจะหัดตีเนี่ย
เหรอ
ครับ
เออเดี๋ยวเอาเหยื่อให้
ไม่ได้กระเป๋ามาด้วย
ฮะ
ไม่ได้กระเป๋ามาด้วย
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวค่อยไปเอาที่รถให้เหยื่อมันอยู่ในรถ เดี๋ยวเอาในรถให้ เดี๋ยวเอาไปหัดตี
วิ่งเลย เขาไปกินแล้วล่ะ
อืม ไม่อยู่แล้ว 3O 4O บางทีก็ใช้3บางทีก็ใช้4แล้วแต่ ไม่แน่นอน3มั่ง4มั่ง
เอ้า ฝั่งนั้นถนนเหรอ
ก็ถนนนะติ แล้วมึงยังนึกไม่ออกอีกไงว่า
เฮ้ย
กัดแล้ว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 ปล่อยยาวๆปล่อยยาวๆปล่อยยาว
เดี๋ยวยัง วิ่งแล้ว
ๆวิ่งแล้ววิ่งแล้ววิ่งแล้ว
จัดเลย โดนได้
เอา พัน ลากไปพันตอจนได้โอ้โหอุตส่าห์ส่งยาวๆ ปลาโดดตึ๊ดเลยโดดปึ๊ดเลย อุตส่าห์ส่งยาวๆแล้วนะ ชื่ออะไรเราอะ
ตีครับ
ฮะ
ตี
ตีตีใช่ไหม
เดี๋ยวเล็กไปเล็ก
ตี โอเค เดี๋ยวตามไปเอาเหยื่อให้รถ
ผมจะเอาข้างนี้ข้างนี้
อ่ะให้เบ็ดไป3ตัวนะเหยื่อซองหนึ่ง เอาไปลองหัดตีดู
โอ้นิ่มขนาดนี้เลยเหรอ
ฮะ
นิ่มมาเลย
นิ่มเนี่ย ยางนิ่มไหม
นิ่ม
นิ่มมากนะ ลองไปหัดตีสคริปต์ดู
คนละฝั่งคนละฝั่ง เอาฝั่งไหน
กูเอาฝั่งนี้
เอา
อะไร อะไรอ่ะ อย่างนี้ก็ทำ <laughs> อย่างนี้ก็ทำ
ใส่กำลังพอทอดครับ
โอ้โห ดูความ นี่ครับดูความใหญ่ของเหยื่อกับปลาครับ เทียบความใหญ่ของเหยื่อกับปลานี่เหยื่อครับอันนี้ปลาครับผม <laughs> โอ้โห ดุจริงๆ
I'm waking up to ash and dust. I wipe my brow and I sweat my rust. I'm breathing in the chemicals. I'm